อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน วันนี้เราจะไปถ่ายนกกันนะครับ ที่สุพรรณบุรีนะฮะ อำเภอสองพี่น้องครับ ตอนนี้ <laughs> กำลังวุ่นวายกับการ เตรียมของอยู่นะฮะ นี่ลองเอากีตาร์ไปด้วยนะ เพราะว่า พี่แบตอยู่นะครับ อาจจะ เล่นกีตาร์กันสัก เพลง ดูสิใส่ได้ไหม ห้ามกระโดดนะ ห้ามกระโดด นั่งลง ห้ามกระโดด มันเลอะ ห้ามกระโดด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่ร่วงนิดเดียวเองไปนิดเดียวเองเดี๋ยวสอง้อัน
โอ
เดี๋ยวพอปุ๋ยจะลง
วันนี้เราต้อง ผมต้องพาดตัวบนเนี่ยเหรอฮะ
ใช่ต้องใช้หัว ซินเนอรี่แล้วก็ตัวเองก็อยู่ในปลาย
ว้าว นี่นะฮะ จะรอดไหม <laughs> ไปครับ ปฏิบัติภารกิจ เป็น ความตื่นเต้นมาก จริงๆอ่ะน้ำลึกก็โอเคแหละ รับได้ เพราะว่ามันไม่จมอยู่แล้วใช่ไหม แต่สิ่งที่กลัวที่สุดคืออะไรปะผมกลัวปลิง ผมเป็นคนกลัวหนอน กลัวปลิง กลัวอะไรที่มันดึกดึกยึกยึกมากอ่ะ คือตอนเจอทากที่เขาใหญ่นะ โอ้โห ผมก็ร้องลั่นป่า <laughs> หน้าโหด แต่ว่ากลัวอะไรพวกนี้มาก ปลูกต้นไม้ก็คือกลัวระวังอยู่ตลอด เกิดมาไม่เคยโดนแบบ อะไรมีพิษต่อยกัดเลยอะ <laughs> เห็นลุยๆอย่างนี้ไม่เคยโดนนะครับ เป็นคนระวังมาก เนี่ยแล้วรอบนี้ก็ต้องลงน้ำเป็นทุ่งนาด้วย ตอนเด็กๆเราไม่เห็นกลัวเลย คือจะบอกว่าตอนเด็กๆผมนะ โอ้โห ลุยทุกวันอะลงทุ่งนาไปขุดปูจับปลาทุกวัน พอโตขึ้นมา กลัวเฉย งง ซื้อชุดมาผิดทุกคน
เราคือตอนนี้ชาวบ้านอ่ะ ขับรถไปมาเขาก็บอกเราว่าปิงเยอะปิงเยอะ แต่ว่าเราลงไปแล้ว2-3รอบอ่ะ เรายังไม่เจอสักตัวไง เราก็เลยใส่กันเอาไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทั้ง แมลงน้ำหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะ
เนี่ย
เผื่อว่าเราคัน
ชุดเนี้ยน่าจะใส่
มันคือสิ่งที่ผมกลัวที่สุดแล้วคือปิงเนี่ยแหละ
อ่า
ชุดเนี้ยใส่ง่าย
แล้วถ้ามันกัดเราจะรู้สึกตัวไหมครับ
มันไม่น่ามันไม่น่ากัดเราหรอกครับเรารู้
รู้ มันไม่มีหรอก
โอเค
แต่ว่าพี่เหน่งไป
เพราะว่าเขาลงกันหลายรอบแล้ว
แช่อยู่4-5 ชั่วโมงพี่เหน่งยังไม่เจอนะ เด็กๆลงไปก่อนก็ยังไม่เจอ
ผมกลัว ชุดพร้อม คน ไม่พร้อม ผมบอกว่ามีปิงมาด้วยยิ่ง น่ากลัวเข้าไปใหญ่เลยทุกคน เตือนแล้วนะใช่ไหม
แต่ว่า เราก็เทสไง ด้วยการให้
ด้วยการลงเลย
ลงไปก่อน
โอ้ย
<laughs> ลงไปแล้วแล้วมันแบบ
ไม่มี
ไม่เจอใช่ค่ะเพราะว่าลง2 วันอ่ะที่เทสแล้วก็ เหน่งไปอยู่ในดง ขยะตรงนู้น
ตรงนู้นเลยเหรอครับ
ใช่ก็ไม่
โอ้โห
ตัวเลย
ผมอุตส่าห์
ผมหามุมแสงยาก
หวังมาคิดว่ามันตัวใหญ่ ตัวติดเดียวตัวประมาณกำปั้น ไป
อันนั้นเดี๋ยวค่อยลง
อ๋อนี่ผมดูเลย ผมลงพร้อมๆลุงแวนเลยได้ไหมฮะ
ได้ แอคไม่มีผ้าเช็ดมือมาใช่ไหม
ใช่ครับ อ๋อมันต้องเช็ดเพราะต้องกดกล้องใช่ไหมฮะ
ใช่มีผ้าหรือเสื้อไหมแบบเดี๋ยวแขวนไว้ข้างบนแล้วแบบเวลาเราจับอะไรมือ
เดี๋ยวผมไปเอาก่อน ต้องเอาผ้าเสื้อมา ตอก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  ก็ เบื้องต้นเนี่ยน้องยังไม่ได้ฟักนะฮะมีไข่3 ฟองอยู่ที่รังครับ คิดว่าเดี๋ยวต้องกลับมาอีกรอน้องฟักนะครับจะได้ภาพที่พ่อกับแม่นะครับแล้วก็มีลูกน้อยว่ายตามติ๊กติ๊กติ๊กน่ารัก แค่นี้ก็น่ารักแล้วครับตอนนี้มี2ตัวมีตัวผู้กับตัวเมียฮะ
ยืนถึงใช่ไหมแอค
ยืนถึงครับแต่ว่ามันเตี้ยเกินด้วยผมต้องย่อตลอดเวลาเลยครับ แล้วก็ต้องเปิดจอ <laughs> หมายถึงว่างัดจอขึ้นนะครับ ตัวสูงเกิน
ไม่เคยนอนค่ะ
เสร็จรอบเช้านะครับ วันนี้เรา สบายหายห่วงนะครับผมมากับกล้อง Nikon Z9 นะครับตัวนี้ก็คือ กันน้ำระดับหนึ่งเลยนะครับบอกเลยว่าถ่ายนกถ่าย action สบายที่สุด
ถอดกล้องออกมาก่อน
แต่ว่าถ้าเอาไปตักน้ำก็ไม่รอดนะครับกล้องตัวนี้นะมีคนเคยเอาไปตักแล้วฮะ
ชื่ออะไร
<laughs> เป็นช่างภาพครับ <laughs> ลุงแวนเคยเอากล้องตัวนี้ตักน้ำไปแล้วนะฮะไม่รอดครับ
จะเด็ดทีเดียวเสียทั้งคู่
หนูผักบุ้งนี่น่าไปผัดจัง
เดี๋ยวลง
อุ้ยตรงนี้มันลึก
ใช่ตรงนั้นลึกระวังแป๊บหนึ่งค่อย
เดี๋ยวไปเก็บ
โอ้โห ถึงหน้าอกเลยตรงเนี้ย
ปล่อย
ปล่อยแล้วค่ะ
นี่จริงๆรังเขาอยู่ตรงนี้เองแต่ว่าเขาไม่เข้านะเขาก็จะหลอกล่อไปไกลๆอ่ะคือไม่ให้เราอยู่ใกล้ๆรังเขา
เราไม่เอาใบตั้งแถวๆนี้เนาะเอาแต่หัวกลับ
ได้นะ
ดีไหม
ก็ลอยไว้ในเนี่ยเหรอฮะ
ได้ มันจะได้ชิน
เนี่ย เหรอ
เนี่ยเอาไว้ตรงนี้เลย
มันไม่น่าจะลอยลอยถ้าหรือเรามาลอยไปตรงนู้น กลับมาอีกทีอยู่นู้น
ลอยตรงนี้ก็ได้แต่ว่าเอาหัวออก
อ๋อได้เลยครับ
เอาหัวออก
ไป
ถอดหัว
ถอดหัวออก
หัวออก
ถอดหัวออก
นี้ฝน ลงเม็ดแล้วนะฮะ แต่อยากได้ช็อตที่ มีเม็ดฝนนะครับอยู่กับน้องเป็ดนะฮะ ก็เลยจะต้อง ตากฝนลงกันนะฮะ คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบช็อตที่สวยเลยนะครับ พร้อมไหมฮะ
พร้อมมาก
<laughs> ผมไม่พร้อม กลัว
โอ้
เดี๋ยว ให้พี่อ๊อฟลงก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งให้
ได้ครับ
ครับ โอเค จบภารกิจนะครับกับเป็ด ผีเล็กนะฮะในสัปดาห์นี้นะครับ ครั้งนี้ก็คือโชคดีมากๆนะครับน้องเพิ่งฟักตัวในวันแรก แต่ว่า ต้องรออีกนิดนึงให้ น้องสวยกว่านี้นะครับตอนนี้เด็กเกินที่จะแบบกินอาหารที่กินก็ ยังชิ้นจิ๋วๆอยู่นะครับแล้วก็ พ่อกับแม่ยังป้อนไม่ถี่มากนะฮะเนื่องจากน้องกินน้อย ไว้ ครั้งหน้านะครับถ้ามีโอกาสมาถ่ายอีกนะครับจะหาโอกาสมาถ่ายตอนที่ลูกเริ่มตัวโตแล้วแล้วก็ว่ายน้ำตามขี่หลังแม่นะครับ เดี๋ยววันนี้เดินทางกลับกรุงเทพนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ติดตามชมคลิปนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย